รถคว่ำครับรถคว่ำมันมายังไง รถมันมายังไง มันมายังไงครับรถมายังไงมันสวนเลนมายังไง มันสวนเลนมายังไงครับมันสวนเลนมายังไงทางเขาไปมันมายังไง ศรีสะเกษ มายังไงครับ มันสวนเลนมายังไงนี่ แล้วมาคว่ำอีกต่างหาก สะพานข้ามทางรถไฟ กันทรารมย์ศรีสะเกษครับ มันสวนเลนมายังไง ทางสี่เลนมันสวนเลนขึ้นมายังไงนี่ เวรกรรมเลยเนาะขับรถยังไงวะ ทางสี่เลน ทางไปมันย้อนกลับมามันเกิดคว่ำอีกต่างหาก ทางสองเลนครับไปกลับสองไปสองมาสองนะครับแต่รถคันเมื่อกี้เนี่ย มันสวนเลนขึ้นมาบนสะพานแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ความมักง่ายของคนนะครับ ทางไปดีๆมันไม่ไปมันไปสวนเลนขึ้นสะพานอีกต่างหากนะครับสะพานข้ามทางรถไฟ ข้ามไปอุบลราชธานีครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ โอ้